สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ
ทานเสร็จพูดอะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่
ใช่ทานเสร็จพูดก็คงแบบ
20 เท่าไหร่
อิ่ม
26 เดือน 2
กินหมดแล้วป้ามาเช้า
66 ตอนนี้เวลากี่โมงลูก
ไม่รู้
7 โมงกว่าจะ8 โมงใช่ไหม ไม่ต้องตื่นเช้าตี 5นะจ๊ะ <laughs> เช้านี้กินอะไรเอ่ย นี่เลย อะไรเนี่ย ดูสิ ผัดพริกแกง ใส่ถั่ว ตามด้วยยำ กุนเชียง น้องนิว่าซดอะไรอยู่เนี่ย แกงจืด อ้าว น้องนิว่ากินหมดแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ข้าวต้ม <laughs> ตามด้วยกาแฟสด สดสด นี่นึกว่ามีเรียนซะอีก ป้านึกว่าวันนี้มีเรียน ต้องติวเข้มตอนนี้ ช่วงชั่วโมงนี้ต้องติวเข้มนะจ๊ะนี่ ข้างๆ ต้องติวเข้มหน่อย สอบห้องกิฟเต็ด ศึกษานารี หนูอยากไปโรงเรียนศึกษานารี คำว่าอยากนั้นมันไปไม่ได้นะ ถ้าสอบไม่ติด <laughs> ถูกต้องนะคะ ใช่ไหมเอ่ย สอบติดไม่มีปัญหา เติมน้ำร้อนนิดนึง ชั่วโมงนี้ต้องเร่งทบทวน กิฟเต็ด กิฟเต็ด
เสร็จหรือยังว่า
กิฟเต็ด กิฟเต็ดกิฟเต็ด
เสร็จแล้วอ่ะ ไปเอาผ้าออกไป ไปเอาผ้าออกให้แม่หน่อย
ไม่ได้โทรมาทำไม
หืม
อร่อยป่ะ อร่อยต้องกิน อร่อยอีกแล้ว <laughs> กินอะไรไม่อร่อยวันนี้ <laughs> กินอะไรก็อร่อยอร่อย
ถั่วพันปีนี่นะอร่อย
กินอะไรก็อร่อย ผัดพริกแกง ใช้ได้เลยเนี่ย สุดยอด
ใบมะกรูดนี่มาจากสกลนคร
เจอแล้วพริกเหลือง ลองดูดิ จะเผ็ดไหมเนี่ย
ทำไม่เผ็ดมากเพราะว่ากลัวลูกกินไม่ได้ มันกินไปกี่คำ
อื้อหือ กินข้าวที่บ้านสบายใจ นี่แน่ๆเลยของโปรดอยู่นี่เลย
อืม
นี่เลย หอมแดง ซอยนี่นะ กินนี่นะ สุดยอดเลย หอมแดงซอยเนี่ย อะไรกินยังไม่ทันเสร็จเลยไปชั่งน้ำหนัก <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยงง
เมื่อวานก็กินเยอะ
หอมแดงนะเนี่ย
ตักเสร็จแล้วเหรอลูก ตักเสร็จแล้วเหรอ เออได้ยังได้
อร่อยจริง แม่ครัว ทำกับข้าว สุดยอด ทุกเมนู
ไม่อร่อย
เลือกสรรได้ <laughs> อยากกินอะไรบอก
ตักผ้าเสร็จหรือยังลูก ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ไม่เคยทำ ก็จะทำให้ได้ โดยการไปเรียน จาก YouTube สุดยอด เก่งมาก
หลอกกิน ตากผ้าหรือยังลูก
นี่นะเป็นแม่บ้านที่มีความพยายามที่สุด
ใครๆก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ
อยากทำอะไรเนี่ย
แล้วทำไม่ได้สักอย่าง
ได้แล้ว
รู้สึกตัวตุน
ธุรกิจตัวตูน อยากจะกินอะไรเปิดดู ซื้อเลยมาทำ ไปพูดท่านทำเพลง เสียเวลา
ปรากฏว่า จะกินดีกว่า
เอาคนเราอ่ะ มันก็ดี อย่างน้อยอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ถามว่าว่างเหรอ
ไม่ เฮียพูดตรงๆนะก็ดีกว่า ทำไมรู้ไหม เขาไม่ได้ทำครั้งเดียว เขาทำไปทำมา มันก็อร่อยขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะ
ใช่ แต่กูตูนอายุเยอะแล้ว
ใช่ไหม
ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ
ใช่ดีกว่า
การก็แก๊กก็แก๊กเท่ากับได้ออกกำลังกาย
อยากทำอะไรก็ทำเออ
สมองได้ คิดนู่นคิดนี่
ใช่เรียนรู้
ร่างกายได้ขยับ ใช่ไหม มาเจองานยากๆหน่อย วันหนึ่งอยากทำขนมครก
เฮ้ยนินทาไม่เกี่ยวกับนี้นะ
อยากทำขนมครกซื้อขนมครกมา ซื้อกระทะมา ลองเลย ผลปรากฏว่าทำครั้งเดียว กูไม่เอาแล้ว เมื่อยชิบหาย
ไม่ใช่เมื่อยเมื่อยแกเมื่อยจริงแต่แกบอกอะไรไหม เดี๋ยวแกจะไปเอากระทะแบบใหม่เขาไม่ได้มีความแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ยอมเหรอ
ไม่ย่อท้อ
เมื่อยชิบหายเลย กูไม่เอา
กระทะมันไม่ดีทำแล้วไม่ได้ต้องซื้อกระทะแบบใหม่ เห็นไหมคนเราคนเราต้องไม่มีไม่ได้ยอมแพ้นะ
สุดยอด โกตูนนะโกตูน พี่สาวคนโต อายุก็70กว่าแล้วนะ อยากทำ
แต่คนเราอ่ะ
บอกให้แกทำเลย
เวลาถ้าอยากทำอะไร
ให้แกทำนู่นทำนี่ทำนู่น
ถ้าอยากทำอะไรถ้ามันไม่อันตรายมากเราก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ
ทำไปทำมา เมื่อยชิบหาย
ครั้งแรกเนาะ อุปกรณ์ไม่พร้อม
อย่าไปต่อเขานะ เราไปซื้อร้านขนมครกอะ
ไม่ได้ง่ายนะ
ไม่ได้ง่าย ให้เขาไปเถอะ แล้วคุณจะรู้ เวลาทำ
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด
ใช่
ทุกอย่างไม่ได้ง่ายกว่าจะออกมาเป็นอาหารการกินหรือ
กว่าจะเป็นขนมขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย
อืม
ขนาดพี่สาวชอบเป็นคนชอบทำนู่นทำนี่ด้วยนะ ยังบอกเลย ยกถุงแพ้เลย ครั้งแรก โคตรเมื่อยเลย
ขั้นตอนมันเยอะ
ถึงเข้าใจเลยว่า ถ้าไปซื้อร้านขนมครกก็อย่าไปต่อเขา
เห็นเขานั่งแกะกระแลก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 
ให้เขาไปเถอะ
กว่าจะดูไฟกว่าจะดู ขนม
กว่าจะมาหยอดเป็นลูกๆได้ เป็นชิ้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 น ขั้นตอนเยอะ
กับข้าวก็เหมือนกัน กว่าจะไปจ่ายตลาดกว่าจะมาปั่นมาเก็บมาล้าง
ใช่
มาผัด บางทีต้องผัดแล้วมานึ่งอีก
สมัยก่อนขาย เคยทำกับข้าวขาย ตอนที่เรายังไม่เคยทำกับข้าวขายนะ จริงๆเราก็ไม่เคยมีความคิดในสิ่งที่เวลาเราไปกินแล้วเราบอกว่าแพง จนกระทั่งเราขายกับข้าวเองเนี่ย1ปีผ่านไป2ปีผ่านไป ขายกับข้าว2ปีเต็มๆถึงเข้าใจเลยว่าโอ้โห การขายกับข้าวเนี่ยคุณเห็นจานละ40บาทเนี่ย มันเป็นกำไรเบี้ยหัวแตก มันไม่ได้เยอะนะผมจะบอกให้พวกคุณรู้เลย
พวกที่เขาพวกที่เขาขายแบบราคาสูงอ่ะ คอสเขาก็สูงต้นทุนเขาก็สูง
ใช่
สถานที่เขาอะไรเขา
ผมทำ 2 ปีเนี่ย ผมรู้เลยว่าโอ้โห ทำกับข้าวเหนื่อยมาก กำไรก็น้อย
และพวกรถเข็นก็เหมือนกันกว่าเขาจะได้ขายเนาะ
ไม่ได้กำไรเยอะ40 บาทเนี่ยผมบอกคุณเลยนะกำไรไม่เยอะนะ <laughs> ผมเลยเดี๋ยวนี้ไปซื้อกับข้าวนะ ไม่พูดเลย เพราะเราเข้าใจ
พอใจจะซื้อเราก็ซื้อ
<laughs> ใช่
ไม่พอใจจะซื้อเขาขายแพงเกินเงินในกระเป๋าเราเราก็จะไปซื้อเขา
อืม ถูก
คำว่าแพงของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
ไปเจอบางร้านอ่ะเขามีค่าเช่ามีลูกน้อง
เขาขายของดีๆ
ใช่
เขาซื้อต้นทุนมาแพง
กับข้าวอ่ะผมจะบอกเลย ไม่ว่าคุณจะขายที่ไหนก็แล้วแต่นะ มันมีต้นทุนทุกอย่าง ทั้งค่าเช่าค่าอะไรพวกเนี้ย คุณจะคิดว่าโอ้ทำไมเขาขายแพงคุณไม่ทำเองคุณไม่รู้หรอก
ของเสียอีกของขายไม่หมดอีก
ผมเนี่ยทำเองมา2 ปีผมถึงเข้าใจ
ไม่ใช่จะมีแต่กำไร
โอเคนะครับวันนี้คุยกันนิดๆหน่อยๆผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ